เอาเท่าไหร่ก็เอา
เอาแค่80โลด
80บ่
อืม
เอา80ก็ 80
โอ้ยยาย
ก่อนไว้เรื่อย
ส่งกับเสาร์อาทิตย์ใครนะ
แล้วของสั่งได้บาดนี้เขาเจ้าค่าบุญ
บุญเมื่อไหร่
มืออื่นมืออื่นมือหื้อนี่ล่ะ
บุญเดือนที่
สั่งเป็นร้อยโลดวันนี้ มันเริ่มตายแล้วเริ่มใหญ่แล้ว ที่กินก่อน ก็ที่ได้ขยายมัน นั่งอยู่ที่300,000ถึงเลย ผู้ที่ขยาย
อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็
น้องหนึ่งไปบ้านกีฬาน้องให้อยู่มันได้พ่อก่อนสองน้อง
เดี๋ยวนี้กุ้ง เดี๋ยวนี้กุ้งลาย วันนี้คนสร้างคนสร้างยาก <laughs> ช่วงมาหันนั้นโอ้ยอึดแห้ง
มาเอาดูโลดมันจังเบิดหนึ่งเบิดหนึ่ง
กลางเดือนมาหันน่ะกลางกุมภาพันธ์สิ้นเดือน
อยากให้มันเบิดหนึ่งจังว่าสอนหลายตัว
เอาสิก็ได้เอาเซตละ40 โลก็ได้ครับ สองเทือก็ได้
ยกขึ้นได้ไปเลย
มาถึงมาถึงมาถึง
แต่ว่าเป็นหยัง
เออ
มาถึงมาถึง
ทำมากันเลย ไอ้ โอ้ตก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 
อย่าให้มันใส่หางนุ่งว่าไกลค่ะ
มาพันทำ
45
เอ๊ะ
45
อีกหน่อยอีกหน่อย
เอามาใส่อีก
หน่อย เห็นเป็น40จังไรกันเลยโอ้ยหลายคนเลย
ใส่หลายหักหลายเด้แม่นบ่ยะ
หลายสุด
ฮะ
ใส่หลายหักหลายเด้แม่นบ่
ตกอีกแล้ว
หักหลายได้พอ
อันนี้บ่อไหมบ่อนี่
อันไอ้รัก
บ่อตัวไปตัวนึงมาหัน
ใจมันตกลงโอ้ยจ่ายเสียเปรียบเขาอีกแล้ว
ตัวนึงมาหัน ง่ามมันยังมาหัน
มุมเล็กเลย
พอได้เสียเปรียบเขา
เอาหันนะ
ไงวะ
ถูกไว้
ไงวะแม่
ไปแม่ไปแบกแม่
ไว้ มาสอด แรงงานไม่ยิ่ง
นั่นตัวบ่มีผัว
ฟัง
บ่มีผัว
48โอเคบุญเมื่อไหร่นี่บุญ
เริ่มจากมืออื่นนี่ล่ะ
เรื่องหัวกระตก
แสดงว่าพร้อมกันซ้ำกันก็มันว่างอยู่นี่ มันว่างกับมืออื่น
นั่นบ่
โอเคครับ แล้วยี่เป็นร้อยคนบ่
สอนไปลอย
จอดได้91
จักเดือนแล้วเจ้าของฟาร์มนี่อายุกุ้งนี่
หาพอดี
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับอายุกุ้งวันนี้5 เดือนว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับ ออเดอร์ของเราวันนี้มีที่เดียวนะครับที่101 <laughs> ช่วงกุ้งเยอะออเดอร์ไม่มีช่วงกุ้งขาดออเดอร์เยอะมากครับมันจะสลับกันอย่างนี้นะครับผม มีนาเป็นต้นมานะครับกุ้งก็เริ่มทยอยออกได้เรื่อยๆแล้วนะครับ อืด ฮะ
ตัวใหญ่ตัวเยอะ
เออ ต้องหลับปาก มาได้ปลา เอาอายุกุ้ง5 เดือนนะครับผม อีกตะกร้าหนึ่งนะครับยังไม่หมด เช้านี้ผมอยู่ที่บ้านโพสีนะครับ โพสีตำบลบัวบาน อายุกุ้ง5 เดือน กุ้งสวย ถ้าทำง่ายสิเอาไปโคราชนี่ว่าไอ้นี่
ตั้งเกี่ยวละลอยได้งามโพด
ได้ เมื่อเราไปโคราชว่าเขาว่าโอ้ยสวยเพื่อน แล้วก็แข็งแรงไหมไตเอาไปลงอยู่โน่นสูงกับอำเภออีกอย่างนี้ล่ะ
อืม
ไตมองกันโลไหม
อืม
แต่ว่าแปดเลี้ยวเที่ยวลงขาวจากภาคด้วยล่ะ
อืม
แต่ว่าเขาลอยขึ้นเนี่ยผมยังไป
อืมนี่ใจ
แต่พอถึงลอยผมมาไป
แม่นอยู่นี่ใจ
เขาก็ตั้งสองเจ้าของทีนะเขาไม่ได้เอาเจ้าเดียวเขาก็ตั้งเขาคือแบบเขามีเครือข่ายเขาโทรหากัน
นี่ล่ะกุ้งน้ำงามเอาไปลงร้านเจ้าของนี่เหนียวจ้ะ
ร้านเจ้าของมันพอดีมันมีกุ้งอะไรไหมครับกุ้งยุเคลื่อนไหม
อืม
กุ้งอันที่เขาเจ้าขี่เรือหาเขาจะเอากุ้งแม่น้ำมาขายให้
ได้หลายปานนั้นติ
ไว้เขาขี่อันหายได้ทุ่มนี่ทุ่มไอ้ชาวบ้านน้องโน่บ้าน ยังเราตีนเคลื่อนนะยุ่งหอยเมฆนะ
เจ้าขายให้โลกบาทจ้ะถูกนะ
นี่คือ300กับ400ครับ
ที่ถูกไหนค่ะ
เดี๋ยวนี้หน้ามันลดไหม เขาจะเอาไป เฮ็ดเขาจะเอาใส่ดังเขาก็ยังใส่ดังก็ยังใส่ปลายล่ะ
มันกุ้งเก้าห้องโตก็สิเดียวได้กุ้ง
เหลืออยู่บ่
เพื่อนเอาคนเดียว
ท่านนี่ว่าอยู่บ่
เดียวอยู่ ให้ไง
อายุบ้านแก่
24ป่ะพอละ
ก็ละ
มายังบ่
เขาก็ฟังไว้ก็ได้นะ ไม่หลายดอกเพราะท่านได้ปล่อยดอก
44 44กับ48ป่ะ
แต่มีผู้สั่งเพิ่มก็มาเอา
ไหนบ่
ฮะ
ไปเอาไป
โอเคป่ะครับอ่ะ
ให้มัน ให้มันพ่อซ้ำของโตนไหมซ้ำของโตน
อยู่บ่นี่เลย
พ่อบ่
ให้ดึงกันมั้งกันด้วยคือว่าเป็นร้อยพุ่น
ร้อยเลยเนี่ย
พูดแล้วเนาะ
เอาต้องไปแล้ว23เลยนะมันอ่อนมากนั่น
ซ้ำไปได้
ไหนบ่เจ้าอ่ะ
ไปได้แล้ว
ไปไม่แย่บ่น้ำมัน
ไปซ้ำ
เอา
สิเบิ
ก็ได้
ไปผมอายกให้ก็ได้เหรอ
ดเพิ่นน่ะน้ำสิเบิด
น่ะเพิ่นก็บ่หักดอกแต่น้ำเบิด
เมื่อเรา
ก็เพิ่นยังว่า43 43
23หน่อยให้มันนั่นน่ะลงมาหน่อย
อันละอย่าหัก
เดี๋ยวดึงมาผมดีอันบอกให้ดึงกันมาเลย
ผมสิเว้าให้ดึงดีเอาให้เพิ่นเว้า
เดี๋ยวทำให้หายทิ้งให้ เอาโอเคนะครับผมยังไม่หมดนะครับก็แต่ว่ามันเตรียมออเดอร์นะครับผมก็เลยเอาไปไม่ได้ดูนะครับยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ โอเคครับอันนี้อยู่ในผ้านะครับที่ยังเอาไปไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเกินออเดอร์มานะครับโอเคครับผม48กับ43 80พอดีละ
หักหลาย หักไปโง่
วางไหนมันตายหักตัวเนาะ
ว้ายตาย
ไปหอมันตายเขาเก็บออกเนาะ
ว่าตายแล้วคอยก็ไปแค่แรก
แมนอยู่มันอยู่นี่มันว่าท่านตายไปหอมันเขาตายเขาดึงออกอ่ะ ก็ซ้อมให้เขาก็เอาได้ตัวมันตาย เออ ไง โอเคครับผม คนงานเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในโซเชียลนะครับทั้งใน Facebook Live ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ Mr.ปิยะเช้านี้นะครับผมอยู่ที่บ้านโพสีตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นฟาร์มของคุณแม่คำบ่ออายุกุ้ง5 เดือนเศษนะครับ ปลายทางของเราวันนี้มีที่เดียวนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ อื่นๆยังไม่ได้สั่งเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงมีนาแล้วนะครับ กุ้งตอนนี้นะครับเริ่ม ออกตลาดได้เยอะ มากพอสมควรนะครับหลายๆเจ้าก็พยายามให้ไปจับกุ้งให้แต่เนื่องด้วยออเดอร์ที่สั่งเข้ามาเนี่ยก็คือมันน้อยนะครับก็คือมีที่เดียวก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ด แต่ผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามต้องการออกกุ้งมากนะครับมันจะสลับกันอย่างนี้นะครับผมช่วงกลางเดือนเนี่ยกลางเดือนกุมภาลากยาวมาจนถึงปลายเดือนเนี่ย กุ้งช่วงนั้นมันหาเยอะมาก ขาดเยอะมากนะครับตัวไม่ทันแต่ช่วงนี้นะครับก็คือมีนาเนี่ยก็คือเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ ก็พยายามเอาไป กระจายและระบายให้นะครับส่วนนะครับ วันนี้นะครับเป็นของฟาร์มของแม่คำบ่อนะครับก็ไปลงที่ร้านของเราที่เดียวนะครับที่บ้านนาแกตำบลนาเชือกแล้วก็เราจะย้ายไปที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับวันนี้กุ้งสวยนะครับอายุ5 เดือนกว่าขอบคุณนะครับก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ตอนนี้นะครับไม่ขาดแล้วครับผมน้ำดีนะครับอาหารดี แดดออกเต็มที่นะครับการให้อาหารอะไรต่างๆมันก็ทำได้ดีนะครับกุ้งก็กินเหยื่อได้ดีก็เจริญเติบโตเร็วนะครับแล้วก็หวังว่า ในเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับน่าจะทำยอดได้ดีพอสมควรนะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องกุ้งก้ามกรามนะครับก็มาปรึกษาเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งนะครับส่งทั่วอีสานเลยนะครับ ก็เรามีรถวิ่งหรือว่าท่านที่ต้องการอยากทำธุรกิจกุ้งอยากจะมาเอากุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ไปบริการไปจำหน่ายไปเผาไป ทำธุรกิจก็มาปรึกษาเราได้นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้ามาหาเราได้หรือว่าเราจะให้เราไปส่งที่ร้านก็ยินดีนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับไปส่งกุ้งก่อนนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเจอกันใหม่ครับในไลน์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ